นี่มี มีกะลาอยู่ข้างล่างอ่ะ ลองขุดลองปลูกเดี๋ยวจะไปปลูกไปแล้วพี่น้อง รอแล้วแล้วผม ซัดไปสิบสี่สิบห้าต้น มะพร้าวจะเอาไปทำ เนี่ยนะ อุ้ยเนี่ยจนพูดไม่ออก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf มาทำการออกสำรวจหา มะพร้าวเพื่อไป ทำอย่างนั้นนะครับพี่น้องมะพร้าวไฟต้องการมะพร้าวไฟ แต่นี้มันไม่ได้ได้มะพร้าวบ้าน นี่ด้านหลังที่เห็นเป็นของชาวบ้านนะครับแล้วผมได้ทำการซื้อ เป็นต้นเป็นหน่อเป็นลูกงอก เดี๋ยวจะมาทำการขุดกันมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง นี่นะครับเป็นต้นใหญ่เป็นมะพร้าวที่เขาปล่อยงอกเอง ธรรมชาติโอ้โหคลาด นี่ ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ มะพร้าวไฟไม่ได้ตามเป้าหมายเดี๋ยวผมจะมาทำการขุดโอ้เสียมก็มี ทำการขุดแบบมีตุ้มไปนะครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ แล้วก็มีที่งอกที่เห็น อ่าเรามาดูกัน คือเจ้าของเขาปล่อยงอกแล้วปลูกไม่ทัน ก็จะมีหลายไส้หลายขนาด คือเขามาปล่อยกองกองอย่างนี้นะครับยายแก ปล่อยกองกองไว้เดี๋ยวผมจะขุดอันนี้มันของลูกไหนเนาะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวทยอยขุดกันไปทีละต้นนะครับได้ประมาณยี่สิบต้น ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ บางลูกก็จะบางต้นก็จะหนาขุดง่ายอยู่แต่ไม่มีกะลาติดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่ามันงอกนานแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่า มันจะขุดไปแบบนี้แล้วไปปลูกมันจะติดหรือไม่ติด เดี๋ยวไปขุดต้นใหญ่ก่อนต้นนู้นก่อนต้นแรก ทยอยขุดกันครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับต้นนี้มี มีกะลาอยู่ข้างล่าง แต่มันไม่ใช่มะพร้าวไฟตามที่ต้องการ แต่ก็ใช้ได้ เราจะเอาไปทดลองปลูกไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ เพราะว่าไม่เคยขุด <laughs> มีแต่แบบ ซื้อแบบเพาะหน่อหรือไม่ก็เขาให้ <laughs> นี่ อ่ะ
ขึ้นได้
เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งออกก่อนนะครับเพื่อความสะดวก ทำการเลื่อย อ่ะเพื่อความชัวร์เผื่อสูงไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่เคยขุด ไม้ใหญ่อย่างนี้ เคยตะเก็บลูกร่วงที่งอกตามสวน นั่นก็ซื้อเป็นลูก
เอาไว้ไปไล่ใบ ฉันว่าเอาไว้ดีกว่า
เอาไว้ดีกว่าใช่ไหมครับ ยายเจ้าของสวนบอกว่าเอาไว้ดีกว่า <laughs> อ่ะเราต้องเชื่อเจ้าของสวน ยายเขาบอกว่าต้องขุดกว้างๆเป็นตุ้มไปมันถึงจะรอดอันนี้ราก
ไม่ได้ต้องเดินก็มา
หนาแห้งแล้วยายบอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันจะมีรากใหม่งอกไปเรื่อยๆอ่ะ
งอกมันอยู่ข้างล่าง
อู้ แม่เอ้ย แม่จ๋า ดินแข็ง <laughs> มันเป็นดินหินพี่น้อง เป็นดินหินดินแดงทุ่มทุนสร้างมากเลย เอาละครับ ขุดเสร็จแล้วได้ตุ้มนะครับแต่ยังไม่เสร็จแต่ต้นโยกแล้ว นี่ตัดเพื่อหน่อไว้ต้นแรกก็ เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ๋ยดินแข็งใช้ได้ อิ๊บอ้าว ไม่มีราก มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนข่อยไม่เหมือนตะโกนะครับ ฝีมือผมนะ นี่ได้เป็นตุ้มอย่างนี้เลย อิสได้หนึ่งต้น แล้วถมดินคืนก่อนนะครับเดี๋ยวไปขุดต้นต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะลุยป่านี้ต่อนะครับ ขุดงัดขุดงัดเลยครับพวกนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบกว่าต้นเดี๋ยว ทยอยขุดไปครับ ต้นนี้ดีหน่อยต้นนี้เป็น ดินเหนียว ไม่แข็งมากอย่างเมื่อกี้นี่ แต่กะลาน่าจะรุดแล้วแหละ เดี๋ยวจะเอาไปทั้งเปลือกแบบนี้เลย อันนี้กะลารุดไปแล้วเพราะว่างัดดู เริ่มหอบแล้ว ต้นที่สองได้เลยนะพี่น้องเอามาทั้งเอามาทั้งลูกแบบนี้เลย ได้สองต้นแหละ นี่ ใบยังไม่ตัด พอออกใบจริงแล้ว โอ้ หอบ ต้นนี้เลย ต้องตัดใบเบิ้งเลย ต้นที่สาม ก็ยังคง มีตุ้ม รากมันออกห่างมันไม่ลงล่าง เลยขุดง่ายกว่าพวก ไม้อย่างอื่น โอ้ แต่ก็เหนื่อยนะ เคยขุดแค่วันละต้น ครั้งละต้น นี่ เอาวันนี้สิบต้นเลย มันงอกแบบนี้พี่น้อง นี่ ยายแกเอามากองทิ้งไว้แล้วมันก็งอก มะพร้าวร่วงสวน ก็เลยมาซื้อ เอามาขุด ตรงนี้จะขุดยาก เพราะว่าสามต้นติดกัน นี่ สามลูกสามต้น ต้องแยกล่าง ต้องแยกล่าง แยกแบบไหนจะไม่ให้มันตายมันเสียเนี่ย ต้องขุดเสาะ แซะ แบบผ่าแยกล่าง เหมือนที่ผมเคยทำคุดตะโก เหนื่อย เอาไปทั้งตุ้มหนาๆงี้เลยเพื่อความชัวร์ ยอมนัก อึ๊บ แยกออกไปแล้วต้นหนึ่งนี่ เหลืออีกสอง พวกนู้นจะแยกกันอยู่ จะขุดง่ายหน่อย ใช้วิธีผ่าแยกตุ้มเหมือนกันเหมือนเดิมครับพี่น้องผ่าแยกตุ้ม ขาดแล้ว ต้นที่เหลือก็จะขุดง่ายเลยที่นี่ กะลาก็น่าจะรุดแล้ว เหลือเส้นหนึ่ง นี่ ต้องตัดก้านใบออก สูงปรี๊ดเลยสองเมตรกว่า เอาใส่รถไม่ได้ ที่เหลือก็ง่ายเลยที่นี่ กองกองนี้เหลือสี่ต้น ตอนนี้ได้แปดต้นแล้วพี่น้อง ต้นเก้าต้นสิบ พวกนี้ดินถมหมดเลยพี่น้องเอ้ย กี่ต้นนี่ เอาได้ไหมนี่ ว่าคือจะเอาไม่ได้ดอกดินถมหนึ่งสองสามสี่ห้า หกต้น ห้าต้น ประมาณนี้แหละ เอาไม่ได้ เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวดูต้นอื่นง่ายๆก่อนแล้วกัน นี่เอาต้นนี้ก่อนสองต้น สามต้นนู่น เหลือประมาณสิบกว่าต้น น่าจะได้สักยี่สิบต้นนะพี่พี่น้อง ดินตรงนี้ขุดง่ายเลยพี่น้องเพราะว่าเปียกชื้น เป็นน่าจะรถสวนประจำ ตรงนี้รถขุดง่ายแต่จะต้มแตกง่ายไม่ด้วยแค่นั้นแหละ ตอนนี้ขุดง่ายเลยพี่น้อง ดินอ่อน เทงัดเทงัดได้เลย แล้วก็น่าจะรอด เพราะว่ามันเปียกชื้นอยู่ จะเหนียวติดเสียติดเสียม ถ้ามัดมาจะดี อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วดีกว่าดินแข็ง ดินแข็งมือแตก ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งต้น เหลืออีกต้นหนึ่ง เอบต่อมาอยู่ โอ้ต้นนี้เน่าเนี่ย ต้นนี้ต้น ต้นใหญ่เน่า เดี๋ยวเอาต้นนี้ต่อ โอ้ยหอบกินพี่น้องทีเดียวสิบยี่สิบต้นโอ้โห ไหลเริ่มระบมแล้วเดี๋ยวต้นตรงนู้น สองต้นตรงนู้นเสร็จแล้วมาดู พวกกลุ่มกอน้อย อ่ะแบบนี้จะยกถอนไป ได้ แบบนี้ถอนได้เลย เพราะว่ามันยังมี เออรากอยู่เกื้อกะลาแต่อันนี้จะขุด แต่ดินแข็งมากเลย แข็งเป๊ก เดี๋ยวไปดูเพิ่ม อยู่นี่ยิกกองหนึ่งพี่น้อง งอกทั่วไป นี่เป็นกองกองพอพอย้ายเก็บกองไว้นี่ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดต้น ขุด ไปแล้วพี่น้อง รอแล้วแล้วผม ซัดไปสิบสี่สิบห้าต้น ต้องโทรตามผู้ช่วยมาเลย ลูกชายสองคน ยืนรออยู่นะ นี่ ที่ขุดไปแล้วนะ โอ้ ตอนนี้ก็บักเอฟเลยพี่น้องเอ๋ย แต่รากเยอะรากกำลังออก แต่ว่าใหญ่ นู่น แต่ยอดมันอยู่แค่นี้นะเพราะว่า รอยยายแกฟันอยู่เรื่อยๆมั้งเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะติดไหม อันนี้ก็ไม่เลยไม่เคย ของอะไรไม่ไม่รู้ต้องลองพี่น้อง คงไม่เสียหายหลายแต่เหนื่อยหลาย หอบกินแล้ว นี่เทียบ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะ เหนื่อยมากเลย ที่มาขุด เคยขุดแค่อย่างเต็มที่ก็ สามต้นห้าต้นเนาะ วันนี้มาขุดมะพร้าว มะพร้าวจะเอาไปทำ เนี่ยนะ โอ้ยเหนื่อยจนพูดไม่ออก ได้ สามสิบต้น เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะพี่น้องเด้อไงคลิปนี้วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนเหนื่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับกับ เขียว Korat Bonsai Farm Kbf สวัสดีครับผม